สวัสดีค่ะ วันนี้แนลลี่นะคะก็จะมาสอนวิธีการตอบ Inbox วิธีการกดเข้าไปดูป้ายชื่อ ติดป้ายชื่อ และก็กดแบนนะคะ โอเค ไปที่แอปนะคะ ตัวสีเทาๆ ที่ขึ้นชื่อว่า Business Suite กดเข้าไปเลยค่ะ พอกดเข้ามาในนี้ปุ๊บนะคะ ให้เราดูที่รูปเพจ ใช่เพจเราไหม ถ้าไม่ใช่ด้านบนจะมีไอคอนเล็กๆอะค่ะ กดเข้าไปแล้วก็เลือกก่อนนะคะสมมุติเราจะใช้เพจนี้ พอเป็นเพจของเราถูกต้องแล้ว สิ่งที่เราต้องมาดูคือด้านล่างค่ะ ที่เป็นรูปกล่องข้อความนะคะกดเข้าไป ในนี้ค่ะ จะมีนะคะ คนที่ทักเข้ามาเยอะแยะมากมายเลย ถ้าเป็นในช่วงเวลาของเรา เขาทักเข้ามาปุ๊บนะคะ ให้เรานะคะ กดเข้าไปดูได้เลย ครูแนลลี่จะมี robot ในการตอบให้แล้ว ส่วนหนึ่งนะ เพื่อที่ช่วยนะคะในแต่ละคนสมมุติว่านะคะ เราเจอคนนี้แล้วกันนะคะ เราคลิกเข้ามาดูปุ๊บนะคะ แล้วปรากฏว่านะคะ สมมุตินะเขาทักเข้ามาอันนี้แนลลี่เลื่อนให้ดูก่อนนะคะ สมมุติเขาทักเข้ามานะคะ ตึ๊ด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 นะคะ แล้วเขาพิมพ์คำว่าสนใจนะคะ robot ก็จะตอบนะคะ ให้เรานั่งดูแบบนี้แหละนะคะ ให้เราเลื่อนดูแบบนี้แหละ สิ่งที่เราต้องส่งก็คือเลขบัญชีของเรานะคะ ส่งย้ำเข้าไปนะ เพราะว่าในโปรแกรมเนี่ยมันจะรันนะคะ ของซ้ำซ้อนด้วย โอเคไหม แล้วลูกค้าเขาจะถามย้ำมาว่าเลขบัญชีไหนคะ เราก็ส่งย้ำไปถูกต้องแล้วนะคะเขาบอกว่าวันนี้ไม่สะดวกนะคะกดแอปนู่นนี่นั่นนะคะอย่างเคสนี้ไม่แน่ใจว่าโอนเงินหรือยัง เพราะว่าไม่มีสลิปนะคะ สิ่งที่เราต้องทำคือเคสนี้โอเคละนะคะ เขาตอบโต้แล้วนะคะ ให้เราไปจิ้มที่ชื่อเขาเลย จิ้มที่ชื่อค่ะจะมาหน้านี้ จิ้มที่ชื่อมาหน้านี้ ถูกไหมคะ วิธีการคือเห็นคำว่าป้ายกำกับไหมคะ ให้เรากดคำว่าเพิ่มป้ายแล้วใส่ชื่อเรานะคะ ทดสอบเห็นไหม ใส่แบบนี้ค่ะ กดเพิ่ม ชื่อจะปรากฏอยู่ตรงป้ายกำกับแบบนี้ ถ้ามีเจ้าของแล้วเราไม่ต้องไปใส่ซ้ำ ถ้าบุคคลนี้ไม่ได้ทักเข้ามาในช่วงเวลาของเราไม่ต้องไปติดป้ายนะคะ เพราะเขาไม่ได้ของเรา โอเคไหม จะต้องเป็นเคสใหม่เป็นนักเรียนใหม่นะคะ อันนี้คือการใส่ป้ายชื่อสำคัญมากๆเลย ส่วนถ้าจะต้องกดแบน กดแบนในกรณีที่ไม่ตอบ ไม่หือ ไม่อือ อ่านไม่ตอบเงียบ หรือดูโปรไฟล์แล้วน่าจะไม่ใช่คน ให้เรากดตรงนี้ค่ะ เห็นคำว่าจองตอนนี้ไหมสีฟ้าๆเห็นไหมคะ จองตอนนี้ให้กดเครื่องหมายลบ เห็นเครื่องหมายลบไหมคะเดี๋ยวแนรี่ทำให้ดูนะ กดเครื่องหมายลบปั๊บ จะขึ้นว่าคุณแน่ใจหรือว่าคุณต้องการแบนคนนี้ให้เรากดยืนยัน ถ้าเรากดยืนยันแล้ว นั่นหมายความว่าเราแบนบุคคลนี้แล้วค่ะ เวลาที่เราส่งข้อความหรือส่งอะไรใดๆทั้งสิ้นจะส่งไม่ได้แล้ว แต่ไม่ต้องเสียดาย เพราะมันเป็นการที่เรายื่นให้ Facebook รู้ว่าเราไม่ได้ต้องการคนแบบนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวคนประเภทใหม่คนดีๆจะดึงดูดเข้ามาแทนเนาะนะคะ ไม่ต้องเสียดายนะแบนไปเลย อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญคือเห็นรูปโปรไฟล์ Facebook ด้านบนขวามือไหมคะ อยู่ด้านบนขวามือกดเข้าไปปุ๊บ ถ้าเป็นนักเรียนของเราหรือเป็นคนที่ทักเข้ามา สิ่งที่จะต้องทำคือคุณต้องไปเพิ่มเพื่อนเขาเลยนะคะ ไปสร้างสายสัมพันธ์ค่ะ แล้วก็ไปดูโปรไฟล์ ว้าว คนนี้อยู่เชียงใหม่ แต่อาศัยอยู่ที่กรุงเทพทำงานที่กรุงเทพนะคะ มีเพื่อนพันกว่าคนแล้วค่ะ ว้าวนะคะ มีการแชร์นะคะ มีการไลค์นะคะ แสดงว่าคนนี้น่าจะมีความรู้เรื่องการทำออนไลน์ โอเคไหม รูปร่างหน้าตาสวยเลยนะคะ กดเป็นเพื่อนเสร็จแล้วปุ๊บนะคะ อันไหนที่มันเป็นโปรไฟล์นะคะ ที่เป็นแบบโปรไฟล์น่ารักน่ารัก เราก็ไปกดคอมเมนต์ให้เขาค่ะ กดคอมเมนต์สติกเกอร์ไป นึกออกไหม กดสติกเกอร์ไปให้เขา1ตัว โอเคไหมสมมุติแบบเนี้ย คำถามคือพอคุณไปกดสุดยอดค่ะ สวยค่ะ ว้าว คุณคิดว่าเขาจะกดเข้ามาดู Facebook คุณไหมคะ แล้ว Facebook เราทำไว้ดีแล้ว เราสร้างโปรไฟล์ไว้ดีแล้ว เราจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้ไหมคะ นี่แหละค่ะคือการสร้างสายสัมพันธ์เนาะ